เริ่มแล้วบางกอกยูสคาร์โชว์ครั้งที่ 12 นอกจากมอเตอร์โชว์แล้ว ยังมีรถยนต์มือสองจากผู้ประกอบการกว่า 10 เจ้า เดินเข้ามางานมอเตอร์โชว์ผ่านไปด้านหลังที่งานรถมือสองได้เลย รถหลากหลายมากมายตั้งแต่รถระดับผู้บริหาร รถบ้าน รถซุปเปอร์คาร์
ก็ครั้งนี้ ก็เป็นครั้งที่ 12 เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกิดสถานการณ์ของโควิดเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราเองเนี่ยเราก็ต้องเลื่อนการจัดมอเตอร์โชว์ออกมาใช่ไหมครับ พอมาเมื่อมีการตัดสินใจกันว่าปีนี้เนี่ยก็อาจจะใช้สถานที่และในช่วงระยะเวลาที่จัดณตรงนี้เนี่ยพร้อมกับงานมอเตอร์โชว์เลยดีกว่า เพราะว่ามาตรฐานการป้องกันเราเนี่ยจะต้องผ่านจากงาน บางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์มาก่อน ถึงจะทะลุเข้ามาในงานของ used car อยู่ที่ประมาณทั้งหมดตอนนี้นะครับ 11 บริษัทครับ ก็เป็นบริษัทที่เคยร่วมกับเรามา แล้วก็ บางเจ้าก็มาบ้างไม่ได้มาบ้างนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกลับมาทั้งหมด 10 กว่าบริษัทครับ เราก็ได้ทำ research ออกมา เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยรถใหม่ขายได้ประมาณ 800,000 คัน นะครับ ประมาณนะ จากปีที่ผ่านมาเมื่อเกิดสถานการณ์ของโควิด แต่รถเก่าไป 1,777,000 กว่าคัน ร่วมเท่าตัวนะครับ ดังนั้นก็เป็นการชี้ให้เห็นว่ารถใหม่กับรถเก่าเนี่ยตลาดคนละกลุ่มกันอยู่แล้วครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถมาดูช็อปรถยนต์ คุณภาพดี กับบางกอกยูสคาร์โชว์ 2021
ในงานบางกอก ยูสคาร์โชว์ ครั้งที่ 12 นี้นะครับ Millennium Auto Mini นะครับได้นำรถยนต์นะครับที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับแล้วก็ตรวจสภาพตามมาตรฐานของมินิประเทศไทยนะครับเข้ามาโชว์ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกเลยก็คือว่ารถทั้งหมดที่เรานำมาโชว์เนี่ยต้องบอกว่าเราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ ว่ารถเนี่ยไม่มีการชนแล้วก็มีการซ่อมหนักนะครับ รวมถึงน้ำท่วมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาดูได้ที่งานนี้นะครับ โดยในงานนี้เนี่ยรถไม่ว่าจะเป็นรถที่เลขไมล์น้อยนะครับ รวมถึงคุณภาพเนี่ยตามมาตรฐานของผู้จัดงานเนี่ยถือว่าผ่านเกณฑ์ทุกคันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีรถ มินิหลายรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Countryman นะครับหรือว่าตัว F56 นะครับตัว Hatchback เนี่ยก็เข้ามาโชว์ในงานด้วยสำหรับแคมเปญในงานไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดีลที่ได้เนี่ยถือว่าดีมากนะครับถือว่าเป็นดีลที่ดีที่สุดในรอบปีนะครับเรามีรถทั้งที่ no down นะครับไม่ต้องดาวเลยนะครับรวมถึงรถที่สามารถที่จะเลือกดอกเบี้ยได้ใกล้เคียงกับรถใหม่เลย และสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนครับผม จริงๆ วันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่า เปิดงานมาวันนี้นะครับ เราจองไปแล้วก็คือคันที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือเป็น Countryman นะครับผมเพิ่งจองไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่า เราต้องเรียนอย่างนี้ว่าในงานนี้นอกจากรถคันที่เรานำขึ้นมาโชว์ในวันนี้แล้วเราจะเปลี่ยนทุกๆวันนะครับคันไหนจองแล้วเนี่ยเราก็จะ move ออก แล้วก็สามารถที่จะนำรถคันอื่นที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันขึ้นมาโชว์ได้นะครับผมมาตรฐานของรถยนต์มินิที่ได้รับการผ่านการตรวจสอบของตามมาตรฐานของมินิประเทศไทยนะครับ ก็คือว่ารถเนี่ยต้องผ่านการตรวจสอบเนี่ย240 รายการนะครับผมตรวจสอบรถต้องไม่มีการชนหรือว่าซ่อมหนักนะครับผมไม่มีการกอไมล์ไม่มีการกลับไมล์นะครับ รวมถึงไม่มีน้ำท่วมครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่เดินชมในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับผมก็สำหรับ ลูกค้านะครับที่ เยี่ยมแวะชมนะครับงานบางกอกยูสคาร์ครั้งนี้แล้วนะครับ เรียนเชิญได้ที่ด้านหลังบูธ Challenger ทั้งหมด สำหรับนะครับ ลูกค้านะครับหรือ แขกที่แวะมาเยี่ยมชมงาน บางกอกมอเตอร์โชว์นะครับสามารถที่จะแวะเข้ามาเยี่ยมชมบูธของ หรือมาร่วมในงาน บางกอกยูสคาร์โชว์ได้นะครับ ด้านหลังChallenger นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเจอกับรถยนต์มือสองนะครับที่ผมว่าสามารถที่จะครอบครองและเป็นเจ้าของได้ง่ายครับผม